สวัสดีค่ะเราก็มากับพระเอกเราจ้ะ ไปเราจะไปอีกหมองหนึ่งค่ะ ไปต่อลุ้นนำกันเนาะ แต่พ่อใหญ่เราบอกว่าหลายว่าซั่นว่ะจ้าลงรถมาแล้วก็เจอเลยค่ะ อืม นี่ ใช่ล่ะ เพีย พ่อใหญ่ว่าหลายว่าซั่นว่ะ ก็บ่มาจับกล้องให้ตีแหน่เนาะ แห้งแล้วพี่น้องเอ้ย โซนนี้แห้งแล้ว รถก็มา โซนนี้แห้งแล้ว <laughs> เจ้าก็สิเบรกเบิ่งเนาะว่าติเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังง่อมๆติ อ๋อ เพีย อันที่มันอยู่ในอันนี้มันก็ งามจ้ะ เห็นบ่ ปีนี้เห็ดออกข้างทางนะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินเห็ดก่อน หมู่ก็เลาะข้างทางเบิ่งจ้ะ เห็ดมาก่อนเด้ปีนี้ข้างทางนี่ แต่มันก็ต้อง ฮู้ป่านำจ้ะเนาะ เลาะแบบบ่ฮู้ป่าก็บ่ได้กินคือกันเด้ โอ้ยแห้งพี่น้องเอ้ย ชุบ ปีนี้เก็บตามสบายจ้ะ บ่ต้องรอออเดอร์ บ่แน่นะคะปีนี้อาจออเดอร์อาจสิเอามาเร็วก็ได้เพราะว่าเห็ดมันมาเร็วเนาะ ออเดอร์เห็ด อาจจะเร็วก็ได้ ใครจะไปรู้ เก็บไปไวเลยจ้ะ ต้องช้าดอก ช้าแล้วบ่ทันกิน ทันกินทันการ จริงมันหลายเด้อค่ะมันอยู่ใต้มอสนี่ ดอกน้อยๆเต็มอยู่ เห็นบ่ ปีนี้ต้นไม้ล้มโค่นหลายหลายจ้ะ อุ๊บ เพื่อนร่วมงานโทรมา อันสงสัยสิมาคุยเรื่องงานนี่ล่ะจ้ะ สงสัยเลาสิถามติว่าติสิเอาผู้ช่วยมาช่วยทำความสะอาดบ่เลาสิว่า ป๊าดพี่น้อง ป๊าดตีน ป๊าดตรงนี้ก็หลาย อุ้ย ข้อยละชื่นใจเด้ ดีนะที่มาเบิ่งนี่ เพราะว่าอั่น มื้อ มื้ออื่นมี มีห้องที่ต้องทำความสะอาด แบบทำความสะอาดทั้งห้องนะคะ สองห้องสามห้องพู้นล่ะ แต่มันโซนของตีโซนห้องหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ค่อยอยากเอาวิคาบ่ค่อยอยากเอาคนทำงานเสริมปานใดค่ะ ประหยัดติ อื้อหือ พี่น้องเอ้ย ขายังน้อยน้อยแต่ขาสวยแรงจ้ะ น่ะ ขากินขาดเลย ดอกเล็กแต่กินขาก็ได้ พู้นน่ะ โอ้ย ขอบคุณพ่อใหญ่ที่พามาส่องป่า หลายเลยพี่น้อง แต่เป็นใหญ่นี่เนาะ แต่เป็นใหญ่นี่สุดยอดเลยจ้ะ ขาเพิ่นอวบดีไหม ดอกเล็กแต่ขาอวบ เก็บอย่างเดียวค่ะบ่ต้องจง ต้องเก็บไปกินเจ้าของ ปีใดปีใดก็เก็บขายเนาะค่ะเนาะบ่ได้กินซ้ำ ปีนี้ก็เลยว่าโอ๊ย เก็บไว้จะกินนำ ขายนำ กินนำ มันมาห้อยอิหยังมันเล่นล่ะ ที่มีประมาณสองจุดสามจุดนะคะ พญายอนสิไปส่งติบ่ เพราะที่หัวมันออกช่วงนี้นะ ก็เลยอยากไปเบิ่ง พาไปเนาะเนาะไหนๆเราก็มาแล้ว อือหือ ดูค่ะ ขาอวบๆเป็นขาผู้ใด อิหยังกระรอก อือหือ ขานางสวยๆเบิ่ง โอ้ จกเอาจ้ะพี่น้องอื้อ โอ้ย ยังไปใส่กระยานเหยียบเนาะ ดอกน้อยหลายหลาย สิข้ามไปตรงใดก่อน บ่อยากเหยียบเพิ่นนะจ๊ะ เราได้เก็บอีกจักรอบหนึ่ง กำลังจะเผื่อมีคนมาเก็บตามหลังเราจะได้ ไปกิน ถ้าเหยียบนี่ก็บ่ยั่ง มันอุยปุย ช่วงใหม่ๆเห็ดมันก็ยังบ่หลายมันก็เป็นเก็บบ่ทันม่วนปานใดจ้ะ ดอกบ่ได้เต็มไม้เต็มมือเนาะ โอ้ยเห็นบ่ ดึงบ่พ้นก็หัวขาด ที่ก็หิวแล้วล่ะ กลับไปนี่ไปป่นหรือจะผัดกินดีเนาะ อย่าให้พี่น้องมามาหอดพิษปานใดผัดใส่หมูเนาะจักหน่อยค่ะ กับกรอบจั่งซี้กับข้าวสวยร้อนๆดูลำขนาดเจ้าอืมยุงยุง Ja. Ja. You not come, you gonna say not take some more. <laughs> I take everything. You not come look me because you gonna say not take some more. <laughs> วันนี้นะสิมักบอกตียึดเอาอันนอนไปโอ้ยุงแต่ว่าตีก็เอาไปกินเจ้าของเนาะจ้ะบ่ได้ไปขายนะเอาไว้มันก็สิแห้งเด้แต่บ่ไปกินแต่ไว้อยู่ตอนสิเอาไว้เนาะบ่ได้เก็บไปหมดเห็นบ่หนักหน่อยขาใหญ่เด้เอ้ยอือหือขาขานางซื้อกล่องให้แน่ว่าโอ๊ยตีบ่ได้เอาไม้กันยุงมาเยอะมากเลยฟิล์มให้หน่อยสิฟิล์มให้หน่อยอ่ะฟิล์มฟิล์มไปยังฟิล์มเราไปฟิล์มมิฟิล์มนี่แล้ว
Yeah, film something here, something here.
เป็นตีแบบใหญ่ทายไห่จะจะได้เก็บเร็วๆเนาะยุง
Mango?
ไม่มีงูหรอกมีแต่ยุงยุงมาก I forget to put
No, not much on this.
play
They're not like me, only like sweeting.
ฮะ Yeah, I
<laughs>
<laughs> ดูสิ they eat my eye already. Look. Plenty eat You think if they're big, what they gonna do?
Oh, gonna be plenty hit this year also.
Yeah. You sure you're not gonna sell? <laughs>
<laughs> Ay, ay, ay.
I empty head. Oh, tomorrow I working นะ You no time, no time. This you gonna take for working, yeah?
Yeah, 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 yeah. They're gonna be really happy, yeah.
Yeah, and put fried bacon, น้ำมิก Oh, we can make pancake. We have blow by.
Bacon and ham.
Huh? We have bacon home.
Ham and garlic,
Oh.
oyster sauce, cream, very อร่อย
อร่อย Eat with bacon อร่อยมาก แพนเค้กเบคอนซุป
Yeah, it's อร่อย also. I do.
โอ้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 เร็วๆเด้อพี่น้องเด้อโทษขอโทษขออภัย ยุง ลิ้น ตัวลิ้น ตัวลิ้นกัดจ้ะบ่คิดว่าสิมีเนาะ มันล่มไหมจ้ะ
Come, Lum. You're lucky.
You not come ล่ม
Yeah, Lum, come here.
ยุงยุง ยุงยุง
Lum, come here.
ฮะ
Up here, up here, Lum, come. <laughs>
Yeah. ลิง <laughs> ลิง do very fast.
Mm.
<laughs> มือเป็นระวิ่งเหรอคะโอ้สบายสบาย
You lucky today?
Lucky.
Okay, you must smile I take photo you. I can do.
ทำไมไม่ดูแล้ว
I don't know.
เดี๋ยว I can take copy.
Yeah. Have inside here also.
Yeah, okay. And try not to step them. ดูสิขาสวยๆ
Mm.
small but ขาสวยเสีย มี
I have plenty num this year.
อือฮึ
Now they need loan. Oh, Ratian gonna come.
Oh, soon finish.
Oh, no, no. I have to place more.
<laughs> No, you have?
Oh, yeah.
Oh, you have place everywhere.
Everywhere.
Turn here.
หมดละกิน
Finish here.
รอพอแล้ว ดูจ้ะ นี่แต่ลายเกือบเต็มตะกร้าหน่อยตีอู้สวย นี่ ไป